สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอมฟอร์ดค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องทาง Channel แอมฟอร์ดนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ให้แอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันหลายๆคันนะคะ เหมือนคันนี้เลยค่ะ มาแบบหล่อๆโหดๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นที่จะนำเสนอก็คือรุ่นของ SPORT นั่นเองนะคะ ชุดสีของเขาสีดำชุดหน้าของเขา Victor สเกิร์ตหน้า Victor ราคาค่าตัวของเขาค่ะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เราเสริมเพิ่มเติมอะไรเข้าไปในชุดคันนี้บ้างนะคะ ด้านบนค่ะ ในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตแบบนี้นะคะ ทรงเต็มบานหล่อมากนะคะทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าเลย สีดำเงาตัดสีดำด้าน แล้วก็เสริมด้วยม้ามัสแตงที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะทำให้สกู๊ปฝากระโปรงดู โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็อะคริลิกเรนเจอร์ตัวนี้สามารถเลือกได้นะ ว่าอยากจะเอาสีแดงสีดำหรือว่าจะสีเงินแบบนี้เลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่แอมเกริ่นในเบื้องต้นนะคะ คันนี้มาเต็มจริงๆเนาะกระจังหน้าของเขาไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ไม่มี Ford Ford ทำเป็นสเกิร์ตอ่าเป็นกระจังหน้าของ Victor ค่ะดำเงาแบบนี้ใส่ไฟ mini light สามดวงที่เป็นแสงสีส้ม โลโก้ Victor ของเขาชัดเจนนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะ อันนี้เป็นของ Victor เลยนะคะ งานดีมากๆนะคะ แล้วก็ไฟสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นบล็อกสองบล็อกแบบนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสีขาวเนาะเวลาเราดูไกลๆภาพรวมๆเนี่ยมันจะดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ คันนี้รับกับตัวสเกิร์ตหน้าของเขาด้วยเช่นกันนะคะ สเกิร์ตหน้าของ Victor เนาะอันนี้เป็นแบบสวมเข้าไปนะคะ ไม่ได้มีการถอดบล็อกเดิมของเขาออกนะคะ อันนี้เสริม เข้าไปเหมือนตัวเอเวอเรสต์นะคะ เข้าไปได้แบบนี้เลยนะทำเป็นสีโทนดำสีโทนอ, ออกนินๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็ด้านใต้ของเขาก็ทำเป็นพ่นสีให้เรียบร้อยเลยโลโก้ของเขาเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยนะคะของ Victor อ่ะทีนี้ ถัดมาด้านบนอีกนิดนึงค่ะลืมไฟหน้าของเขา เห็นไหมคะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ตัว C แบบนี้นะคะ เป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยในรุ่นของ Next Gen ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นไฟหน้าเป็นไฟที่ มีลำแสงที่สว่างมากๆนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัว เขาเรียกว่าอะไรไฟตัดหมอกก็ออกแบบมาในลักษณะเดียวกันเป็นตัว C แบบนี้ นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะ โอเค เสร็จจากด้านหน้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ หล่อไม่แพ้กันนะสำหรับ ด้านข้างอันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะ บอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลย ยางเราใส่ยางของ Cross Leader ให้ค่ะ ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง เอ็ม ที เนาะวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดนะ แล้วก็แม็กของแม็กลาย วาย แบบนี้นะคะ สีดำเงาตัดด้วยเงินเงาแบบนี้ค่ะ เป็นของ ลาย วาย เนาะออฟเซ็ตลบสิบแปดนะคะ มันจะไม่ล้นมาจากนอกตัวรถเลย ยกด้านหน้าให้ สอง นิ้วค่ะ ด้านหลัง สอง นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับตัว ซุ้มล้อของ Victor นะคะ มันก็จะเข้าเซตกับตัว กันชนหน้าของเขาที่เป็นของ Victor มันก็จะรับกันพอดีเห็นไหมคะ มันจะไม่มี มันจะไม่มีรอย curve มันจะไม่มีรอยต่อนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นชิ้น สอง ชิ้นที่เอามาประกบกันตามรอยเดิมของตัว body รถ นะคะ ก็เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลย นี่คือ ซุ้มล้อของ Victor นะคะ มีโลโก้ของเขาชัดเจน เอกลักษณ์ของเขาชัดเจนเลยนะคะสำหรับซุ้มล้อขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ ยกหน้า สองหลัง สอง ให้พร้อมเสร็จเบ็ดสับเสร็จสับเลยนะคะ ตัวครอบโลโก้ตัวกระจกของเขาเหมือนเคย นะคะ ถ้ารถล็อกนะคะ ตัวกระจกของเขาก็จะล็อกด้วย เห็นไหมคะ มันก็จะมีไฟกระพริบให้เวลาปลดล็อก เขาเขาก็จะบานออกปกตินะคะ ทีนี้ด้านข้างของเขาค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ บันไดของเขาเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กอันเนี้ยโทรมาคุยกันได้นะคะ สามารถเสริมเพิ่มเติมได้ ฟิล์มกันสาดราวหลังคานี่เป็นออปชั่นเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาให้ใน โปรนี้นะคะอ่ะทีนี้ภายในค่ะ สำหรับภายในนะคะ เบาะหนังก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนัง ทรงสปอร์ต นะคะอ่ะเดี๋ยวแอมแกะเบาะให้ดู เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ ปักโลโก้ของเขาชัดเจนเดินด้ายสีดำอันนี้ body ของเขาจะรับเข้ากับตัว body ของเราได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็ตัวที่ปรับระดับความละเอียดตรงนี้ค่ะ ฝั่งผู้โดยสารนะ ฝั่งอ่าฝั่งคนขับนะ ฝั่งเราขับนะ มันปรับได้หกระดับเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างปรับได้สี่ระดับนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านกลาง คอนโซลกลางของเขาอะค่ะ มันจะมาในลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สีดำทรงสปอร์ตแบบนี้มีความเงางามในส่วนของที่เป็น ช่องแอร์นะคะ แล้วก็จอของเขาอะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็คันนี้ให้ลำโพงมาถึง หก ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็สามารถรองรับระบบ Ford Pass ได้ด้วยนะคะ รองรับระบบ Ford Pass สามารถหาตำแหน่งรถได้ เช็คศูนย์บริการได้ ปลดล็อกรถ สตาร์ทรถระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกสบายกับผู้ขับขี่ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless แบบไร้สายนะคะ Apple ชาร์จได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็มีแท่นเสียบสาย ยู เอส บี Type A Type C มาพร้อมกับตัวเกียร์ค่ะ เกียร์หก speed แบบนี้เลยนะคะ บวกลบ เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บวกลบไอ้ปุ่มตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มบวกลบที่สามารถ ใช้กับเกียร์ manual ได้นะคะอ่าอันนี้สะดวกสบายมากเวลาเราขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็นแบบ น้ำหนักเบาเอาง่ายๆนะคะ คุณผู้หญิงขับได้สะดวกสบายมากนะคะ แล้ว เวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ย มันก็จะหนักหน่วงขึ้นตามความเร็วรถของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะทำงานได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ลดการเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่ได้อย่างดีด้วยนะคะ เพราะพวงมาลัยน้ำหนักเบาเนาะปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มควบคุมความเร็วต่างๆนะคะ cruise control สามารถตั้งได้แล้วนะคะ ในรุ่นนี้เนาะปุ่มเปิดปิดเสียงนะคะ ปุ่ม จำกัดความเร็วตั้งความเร็วได้ แล้วก็ด้านขวา ด้านขวาก็จะเป็น ปุ่ม Push Start นะคะ จอด้านหลังของเขาเป็นจอดิจิตอล ขนาด แปด นิ้วเป็นหน้าจอสีด้วยนะคะ ก็ มีสถานะบอกทั้งหมดเลยนะคะว่า น้ำมันเหลือกี่ลิตรนะคะ ปุ่ม แสดงสถานะเกียร์นะคะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย แจ้งได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ปุ่ม Push Start ปุ่มไฟของเขานะคะ เป็นไฟหน้าออโต้ปรับสูงปรับต่ำได้นะคะ ปรับเชิดปรับความต่ำของตัวไฟได้เปิดปุ๊บค่ะ ตัวไฟ จะขึ้นไฟออโต้ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ช่องแอร์ของเขาแยกอิสระซ้ายขวาชัดเจนนะคะ ทีนี้แผงประตูนะคะ ปุ่มปลดล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกฝาถังน้ำมันตรงนี้ นะคะ ถ้าเราลืมปิดเราวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะล็อกให้เราอัตโนมัติ ทีนี้ปุ่มกระจกตรงนี้ค่ะ ปุ่มกระจกตรงนี้ปกติเราจะกดค้างไว้ใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่ต้องกดค้างแล้วเรากดทีเดียว เขาก็จะเลื่อนลงให้ อัตโนมัติเลยนะคะ ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่ง ผู้โดยสารนะคะ ทีนี้เสร็จจากด้าน ในมาแล้วนะคะ สวยงามมากๆเนาะสำหรับภายในนะคะ ทีนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราเสริมเพิ่มเติมให้ใหม่ในแนวของออฟโรดนะคะ ปกติรุ่นของสปอร์ตอ่ะมันจะไม่มี ตัว sport bar มาให้ อันนี้เราเสริมเพิ่มเติมให้นะคะ เป็น sport bar ของ Hamer ค่ะ รุ่น Night Fury แขนยาวคู่มาถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยเลยนะคะ แสงสว่างจ้ามากๆเลยนะคะสำหรับไฟเบรกดวงที่สามที่ติดมาให้กับตัว sport bar หลังเหล็กของ Hamer แบบนี้นะคะ มีหลายรุ่นนะคะ อยากได้รุ่นไหนก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งมาให้น้องได้เลยนะคะ ไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟท้ายที่ มีในรุ่นของ SPORT นะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรเงี้ยอยู่ในโครมเดียวกันทั้งหมด ทีนี้ฝาท้ายของเขานะคะ อันนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามเมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วเนาะ ทรงสปอยเลอร์นะคะ มีกันรอยให้มือเปิดก็จะเป็นทรงแนวยาวแบบนี้ ครอบฝาท้ายเช่นกันค่ะ พื้นของเขาจะเป็นพื้นสีดำนะคะ ตัวหนังสือเล่นลายนิดนึง เพิ่มมิติของตัวขอบ เป็นดำเงาขึ้นมานะคะ อันนี้สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆ หรือว่าจะเป็นดำเงาทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะเน้นเป็นลายสีดำเงาๆแบบนี้เพิ่มขึ้นมานิดเดียว ทีนี้ตัวครอบโลโก้ ถูกฝังด้วยกล้องนะคะ กล้องอทำงานพร้อมกับเกียร์ถอย แสดงผลที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วด้านในนะคะอันนี้กล้องชัดมากเลยนะคะ ชัดพอๆกับ iPhone เลยอ่ะทีนี้ อะคริลิกเรนเจอร์ตัวนวลแบบนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะทำให้รถดูโดดเด่นมากๆ พอกับตัวที่ครอบ กระบะท้ายเลยนะคะ ทีนี้ กันชนท้ายค่ะ เดิมๆของเขาเลย แบบนี้นะคะ เป็นเดิมๆของเขาเลยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นเดิมๆของเขาสามารถอัพได้นะคะ ว่าอยากจะใส่เป็น เหล็ก หรือว่า จะใส่เป็นทรงอื่นอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้ง Hamer มีทั้ง ที ดับเบิลยู ไอ มีทั้งของ Outlander นะคะ ไม่มี ตัว เซ็นเซอร์ท้ายให้นะคะอ่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะ รถคันนี้รุ่นของ SPORT ค่ะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกียร์สิบ speed เอ่อเกียร์หก speed นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร สีดำเงาแบบนี้นะคะ สวยมากแล้วก็โดดเด่นมากในเรื่องของการแต่งอุปกรณ์ตกแต่ง ทั้งหมดนี้นะคะ อยากได้เหมือนรถคันนี้นะคะ โทรเข้ามาคุยกับแอมได้ ศูนย์หกสี่ นะคะ สองเก้าหก สี่เก้าหกสี่ นะคะ แอมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครนะ สาขาเกษตรนวมินทร์อยากได้รถทรงนี้ค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางนี้ให้แอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมได้ทำคลิปไว้ให้ลูกค้าของแอมทุกท่านได้ชมกัน ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ คันนี้ SPORT ขับเคลื่อนสองล้อ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ